อ่ะใครจะเริ่มก่อนครับใครใครจะ
นี่อ่ะครับต่อครับ
อ่ะ
ก็คือว่าเกมนี้เนี่ยผมอธิบายรอบนึงเพราะผมก็งงอยู่
นะครับ
ก็คือว่าผมจะเป็นคน
งงแต่อธิบายได้
จะเป็นคนพูดอะไรบางอย่างขึ้นมา แล้วถ้าเกิดทุกคนเฮมาก ก็แสดงว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องจริง
ใช่ ใช่ครับ
แค่นั้นเอง
ก็คือแฉกันนะครับ
อ๋อ
แต่ห้ามพูดเรื่องตัวเองครับต้องแฉต้องแฉเขา
เริ่มเลยไหมครับ
อ่ะเริ่มเลยครับ
จริงหรือไม่
ที่
ที่คุณแทน
ครับ
ชอบแคะขี้มูกแล้วเอามากิน จริงหรือไม่ครับ
จริงหรือไม่ครับจริงหรือไม่ครับ จริงหรือไม่ครับยกมือยกมือยกมือใครว่าจริงยกมือใครว่าจริงยกมือ
ซ้อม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 
เอาสอง เฮ้ยไม่มีใครเชื่อเลยครับว่าพี่แทนเขาแคะขี้มูกมากิน ไม่มีใครเชื่อแสดงว่าอันนี้คนเชื่อน้อยกว่า
ดูจากหน้าตาแล้วมันไม่ให้
โอเค อ่ะเริ่มครับต่อไป
จริงหรือไม่ที่คัตโตะชอบแคะขี้หูตัวเองและดีดใส่คนอื่น
จริงหรือไม่ครับ
ไม่ยากเลย
ใครว่าจริงยกมือครับ
โอ้ไม่มีเลย
เห็นไหม
เฮ้ยทำไมไม่มีคนเชื่อ
ดูซะก่อนว่าภาพลักษณ์ใครดีกว่ากัน
เอาเลยครับเดี๋ยวเขาจะตีกันตรงนี้อ่ะ
ผมได้แล้วนะครับ สามร้อยเสียงเฮ้ย
อ่ะต่อไปข้อสองครับ
จริงหรือไม่
ครับ
ที่คุณแทนมักจะเข้าห้องน้ำไปปัสสาวะแล้วไม่ล้างมือจริงหรือไม่ครับ
ใครว่าจริงยกมือครับ
เดี๋ยวต้องมีต้องมีแบบว่าเดี๋ยวต้องขอโทษนะ
ครับ
ต้องเพราะว่าถ้าบอกว่าจริงหรือไม่จริงเนี่ยต้องให้มีแบบว่าอธิบายด้วยอธิบายให้ฟังด้วย
เออ
จริงหรือไม่ จริงจริงหรือไม่จริงไหนขอมือก่อนขอมือก่อนเมื่อกี้จริงว่า
จริงใครใครใครว่าจริงยกมือครับ
จริง ยกค้างไว้เลย
ใครว่าจริงเดี๋ยวผม มีมีเมื่อกี้มีเยอะนะเมื่อกี้มีเยอะนะขอยกยกค้างครับยกค้างยกค้าง
ผมมีเสียงของวุฒิสภาครับคนนี้ หนึ่งเสียงเท่ากับห้าสิบ
เดี๋ยวก่อนผมขอที่มาก่อนครับพี่คาโตะครับขอที่มาว่า
ก็ เรื่องมันเกิดขึ้นว่าวันหนึ่งเนี่ยผมผมไม่ได้รู้ด้วยตัวเองนะครับเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับพี่เอสวงเจสเตอร์
ครับ ครับ ครับ
เอสวงเจสเตอร์นี่คือมือกลองแล้วก็จะไปกินข้าวด้วยกันไปเที่ยวด้วยกัน วันหนึ่งเอสก็เข้าห้องน้ำอยู่ครับ
ครับ
แล้วก็เห็นแทน ยืนยิงกระต่ายอยู่ในระยะไกลนะครับ
ผลซุ่มยิงเหรอ
ยิงใหญ่เลยนะครับเป็นคนซุ่มยิง นะครับเอสก็ไม่ได้สนเอะใจอะไรเพราะเขามาล้างหน้าล้างตาเฉยๆ
ครับ
ก็เขามาล้างมือนะครับแทนก็ปฏิเขาเรียกอะไรปฏิบัติภารกิจของเขาเสร็จ
ครับ
แล้วก็เดินมา อ่ะพี่เอสสวัสดีครับแล้วก็เดินผ่านก๊อกน้ำไปเลย ออกจากห้องน้ำไป เอสก็บอกว่ามึงอย่ามาจับกู
อ๋อ
ที่เขาไม่ได้ล้างไงแต่เขาเช็ด
ใช่
อ๋อ
เขาไปเช็ด
เขาไม่ล้างแต่เขามาเช็ด
อ่ะ
หลังจากนั้นพวกเราก็เริ่มสังเกตพฤติกรรมของเขานะครับ เหมือน National Geographic หรือว่าช่อง Discovery โดยการที่เราจะตั้งกล้องเอาไว้หน้าห้องน้ำทุกครั้งที่เราเล่นคอนเสิร์ต ก็จะเป็นภาพ night vision สีเขียวๆนะครับ แทนก็ไม่ค่อยล้างมือเท่าไหร่
ครับไม่ค่อยล้างมือเท่าไหร่หรือไม่เคยล้างเลย
แต่นี่ผมยังไม่ได้พูดว่าจริงหรือเปล่านะ
อ่าอ่า
อันนี้เป็นแบบที่เรื่องที่ผมแต่งขึ้น
อ่ะมา
แก้ตัว
แก้ตัวไม่ยังยังไม่แก้ตัวยังไม่แก้ตัวเดี๋ยวค่อยแก้ตัว
ไม่แก้ตัวไม่ได้ครับมันเป็นเรื่อง เป็นเรื่องจริง ไม่รู้ว่าเรื่องจริงหรือไม่จริง
อ๋อยังไม่ครับครับ
ใช่
ครับผมไม่ไม่ต้องแก้ตัว
นะครับจริงหรือไม่ที่
ที่คัตโตะ
ครับ
แม้จะนอนเวลาเราไป ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็ คือถึงแม้เขาจะนอนกับใครก็ตามนอนกับผมหรือนอนคนเดียว
ครับ
นอนเตียงเดียวกันก็มี
ครับ
จะใส่กางเกงในแค่ตัวเดียว
จะใส่กางเกงในแค่ตัวเดียว
กับผู้ชายนะครับ
กับผู้ชาย
ครับ
อ๋อ คิดอะไรบ้างคิดอะไรบ้างเดี๋ยวก่อนใส่กางเกงใน
ปกติคนอื่นก็ต้องใส่เสื้อ
เออ
เต็มยศนอนกับผู้ชายก็เออเดี๋ยวจะมีแตะตรงแตะตัวกันเวลานอนเตียงเดียวกันเวลาเตียงมัน วันเบสอะไรเงี้ยครับ
อ๋อครับผม
แต่เขาก็จะกางเกงในตัวเดียวจริงๆ
จริงๆอ่ะคิดว่าจริงหรือไม่ใครว่าจริงยกมือครับ อุ้ยทำไมภาพพจน์ดีมากอ่ะ
อ่ะข้ามหมายตามผมแล้ว
ดูเลย แย่แล้วสงสัย
จริงหรือไม่
ครับ
ที่คุณแทน กำลังจะแสดงหนังกับสหมงคลฟิล์มเล่นหนังประกบกับมาริโอเมาเลอร์จริงหรือเปล่าครับ ผมยังไม่ได้บอกนะครับว่าเล่นเป็นพ่อ จริงหรือไม่ครับ
ยังยังถามก่อนใครเชื่อบ้างว่าจริงไหม
ไม่บอกอ่ะโหวตครับ ลองคิดดูนะครับว่าเสียเจียงสิ้นไร้ไม้ตอกแล้วหรือไม่ในปัตตภีนี้นะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเล่นเล่นเป็นพ่อเลยเหรอฮะ
ครับเล่นเป็นพ่อ
อ๋อ เฮ้ยหน้าตาก็ยังไม่ค่อยให้เท่าไหร่เลยเนี่ยคิดว่าจริงไหมครับใครว่าจริงยกมือ
จริงไหมครับยกมือครับ
จริงจริงจริงโอเคฮะอันนี้คิดว่าจริงเดี๋ยวเราค่อยมา
พอใช้ได้
คิดว่าจริง
เฉลย
วุฒิสภาบอกว่าจริง
จริง
คาบิเนตบอกจริงค่ะ
นะครับ
อ่ะมา
ถ้าประธานยกขึ้นมาปุ๊บคือจริงใช่ไหม
ครับ ต่อไปเลยครับ
ผมพูดอะไรใครก็ไม่เชื่อ
โอ้โหน่าสงสารเชียว
เดี๋ยวผมจะพูดอะไรเนี่ยผมมีคนอาจจะน่าเชื่อถือกับผมนิดนึง
ครับ
ขอเชิญพบกับมือกลองวงลิปตานะครับ
มือกลองมือลิปตา
ชื่อพี่เนนะครับ
เอาขอเสียงปรบมือหน่อยครับนะ
เขาอยากให้แฉแฉคัตโตะหน่อย
ขอขอขอแฉหน่อยแฉหน่อย
ปกติผมไม่ค่อยแฉเจ้านายครับผมผมผม โอ้ย
ขึ้นเงินเดือน
ไม่ได้ไม่ได้
คุณกับผมเนี่ยก็นายคนเดียวกันนะ
ขึ้นเงินเดือน
อ่ะ
เอาเอาแบบไหนครับเอาแบบไหน
แล้วแต่
จริงหรือไม่ครับ
เอาแบบโอเคอ่ะ
เต็มที่เลยครับเต็มที่เลยครับไม่ต้องกลัวครับ
ผมทำไม่ลงจริงๆครับ
ผมทำไม่ลง
ทำไม่ลงผมนะครับพี่
อ่ะนิดนึง เชิญเลยเชิญเลย
แพ้เลยฮะ คนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
โอ้ยผมโอ้ยอย่างที่บอกผมบอกผมพูดอะไรก็ไม่ค่อยน่าไม่น่าเชื่อถือเท่าไหร่
ได้ที่เลยอะ ลองดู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 
เป็นไปได้พี่
เผื่อเผื่อจะมีคนเชื่อ
อืม
คิดว่าจริงไหมครับ
ยัง
ยัง คิดไม่ออก
ยัง
ตอนนี้เออ
อ่ะผมเล่นคุณต่อแล้วง่ายดิ
อ่ะเล่นเออเล่นผมต่อดีกว่า
อ่ะผมเล่นคุณแทนต่อละ
ต่อ
ง่ายๆแล้วคิดไม่ออก
ในคุณแทนมีเยอะเลย
จริงหรือไม่
ครับ
ที่เห็นคุณแทนเป็นนักเขียนเพลงแบบนี้
ครับ
เป็นคนที่มีความสามารถแบบนี้
ครับ
จริงหรือไม่ที่คุณแทนเคยแข่งรายการแฟนพันธ์แท้แล้วได้แฟนพันธ์แท้มาด้วยจริงหรือเปล่าครับ คุณเป็นคนมีความรู้นะเนี่ย
จริงคุณเป็นคน
เป็นเดี๋ยวบอกก่อนว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้อะไรครับ
เป็นแฟนพันธ์แท้ขนมไทยครับ
ขอฟังคำขอฟังคำอธิบาย
พา พาไปกินรอบกรุงรัตนโกสินทร์ว่าเออเจ้าไหนทองหยิบทองหยอดอร่อยจามมงกุฎ ทองเอก
อ๋อ
ร้านไหนอร่อยนะครับ
อันนี้อันนี้เรื่องจริงใช่ไหม
ยังไม่บอกไม่บอก
ยังไม่บอกยังไม่
ไม่บอก
ไม่บอก
บอก
ไม่ได้
อยากรู้ดู
พร้อมยังครับพร้อมยังครับ
ดู
เหลืออีกสองข้อนะครับผมผมของ
ผมว่าเล่นคอนเสิร์ตดีไหม
เล่นคอนเสิร์ตดีไหมยังยังผมยังอยากรู้เรื่องอะไรที่แบบ
ยังนะครับ อ๋อโอเคครับ
ผมจะไม่รู้เรื่องนี้เลย
ครับ เรื่องเรื่องอะไรครับ
ยังไม่ได้เผาเขาเลยครับ
อ๋อ
เออ จริงหรือไม่
คือผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะพูดเรื่องจริง จะพูดเรื่องจริงคนก็ไม่เชื่อ
เออ เออ
จะจะจะตั้งเรื่องแล้วคนจะเชื่อไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อกำลังคิดอยู่โอ้โหประมวล
จริงหรือไม่ที่คัตโตะเป็นเกย์ เออ
จริงหรือไม่ที่คัตโตะเป็นเกย์
จริงหรือไม่ ไหนยกมือขอเสียงขอเสียง
ใครว่าจริงยกมือครับใครว่าจริงยกมือ
ใครว่าเป็นยกมือใครว่าเป็น
ใครว่าจริงยกมือจริงหรือไม่ที่คัตโตะเป็นเกย์ใครว่าจริงยกมือ
อ้าว
เอาเอาครับ
สำหรับใครที่คิดว่าผมเป็นเกย์นะครับ ก็โทรไปที่ฮอตไลน์ได้เลยนะครับสายด่วน เพื่อนชายเราเหงานะนะครับ หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ หกเก้าหกเก้า
โอ้โห เหมือนจริงเลยเนาะเนี่ยรู้เลย
อ่ะอีกหนึ่งข้ออีกหนึ่งข้อ
เอาละคุณคุณเล่น
ข้อสุดท้ายแล้วข้อสุดท้ายแล้ว
เล่นเล่นคนในวง
โอ้คนในวงอย่าเลยครับ
โอเค
เดี๋ยวเขาจะว่าผมทีหลัง
จริงหรือไม่ ที่คุณเนไม่ชอบอากาศร้อน
จริงหรือไม่
ครับ
ที่
ๆกินนานเนี่ย
โอ้คิดไม่ออก
คิดไม่ออก
คิดไม่ออกครับ
อ่ะถ้าคิดไม่ออกนะครับเดี๋ยวเรามาเฉลยกันดีกว่าตั้งแต่ข้อแรกเลย
ครับ
โอ้
อ่าฮะ
นะครับ
ครับครับครับผม
ข้อแรก
จะจำได้ไหมเนี่ยข้อแรกเนี่ย
จำไม่ได้แล้วเนี่ย
จำไม่ได้
เอาจำไม่ได้
ข้อแรกอ๋อข้อแรกเรื่องขี้มูก
ข้อแรก
ขี้มูกครับ
ขี้มูกขี้มูก
นะเล่นก่อนกินข้าวเนี่ย
เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่
จริงหรือไม่ครับ
แต่งขึ้นครับ
แต่งขึ้นโอเคโอเคเรื่องแรกอะแต่งขึ้นเขาเสียงปรบมือด้วยนะฮะแล้ว
แต่งขึ้นครับ
เรื่องแรก
และเรื่องต่อมา
เล่น
ใส่กางเกงในนอน
เรื่องจริงครับ
เรื่องจริง
เรื่องจริง
ครับ
ขอขออีกรอบนึงคือเรื่องอะไรครับรอบ
อ้าว
เรื่องใส่กางเกงในนอนสมมติจะนอนเพื่อนผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
ใส่กางเกง
อ่าฮะ
ใส่กางเกงในตัวเดียวนอน
เป็นกันเดียวนอน
ครับ
เฮ้ยแต่ผมว่าไม่แปลกนะเพราะปกติผมก็ทำ
จริงครับผม
เอาจริงเหรอเนี่ย
จริงจริง
คุณอย่ามาอยู่กับผมนะ
ขอขอเอาฟังฟังอธิบายหน่อยว่าเป็นเพราะอะไรฮะหรือว่าติดมาตั้งแต่ไง อธิบายอธิบายหน่อยอธิบาย
ก็วันนี้นะครับขออภิปรายหน่อยแล้วกันนะครับ
อธิบาย
ก็ อยู่ห้องคนเดียวมาตลอดนะครับ
ครับ
ก็
อืม
ก็รู้สึกว่าตอนแรกไม่ได้คิดอะไรแต่มีวันหนึ่งแบบว่าเอ่อเสื้อซักไม่ทันนะครับเสื้อนอนก็เลยไม่ได้ใส่แล้วห่มผ้า แล้วก็พบว่าเออมันสบายกว่าเวลาบางทีบางทีเสื้อเชิ้ตหรือว่าเสื้อยืดมันจะติดตรงคอครับถ้าไม่ได้ไปตัดให้มันกว้างๆก็จะ นอนลำบากครับ
อืมแต่
ไม่มีอะไรครับแค่นี้เองครับ
แต่ปกติถ้าผมอยู่คนเดียวผมจะแก้หมดเลยผมไม่ใส่เลยนอนสบายกว่าแต่ถ้าอยู่กับเพื่อนยังใส่กางเกงในตัวหนึ่ง
พี่มาอยู่กับมันแล้วกัน
ตายแน่อ่ะข้อต่อไปครับ
ข้อข้อที่สามข้อที่สาม
ข้อที่สามเป็นข้ออะไร
ใช่ฉี่ไม่ล้างมือ
ฉี่ไม่ล้างมือ
จบแล้ว
อันนี้ก็น่าจะรู้เลยนะครับว่าเป็นเรื่องจริง
ครับ
อ่ะให้แก้ตัวให้แก้ตัวครับ
มันมี แก้ตัวก็คือ ตอนนี้โลกเราก็ร้อนครับ
ครับ
อ้างโลกอ้างโลก
การการที่เราจะเปิดน้ำทีหนึ่ง
ครับ
คือทุกคนจะต้องเขียนว่าประหยัดน้ำตลอดเวลาเนี่ย
แต่ว่าคุณแช่อ่างอาบน้ำนะ
ผมก็เลย จะพยายามช่วยโลกร้อน
อ๋อช่วย
ด้วยด้วยวิธีแบบที่ผมอยากจะทำ
อ๋อแล้วแล้วไม่คิดเหรอครับว่าไปป้ายเขาเขาต้องเอาเสื้อไปซักแล้วโลกมันก็ร้อนกว่าเดิมอีก
จริงๆเรามองอีกอย่างหนึ่งในทางกลับกัน เรามองอีกอีกด้านหนึ่งในทางกลับกันจริงๆของเขาอาจจะสะอาดก็ได้กันนะครับ
อ่าถูกต้อง
อ๋อ
เออไม่เกี่ยว
เขาจะคิดว่าของเขาสะอาดมากก็ได้ก็เลยไม่ต้องล้างมือ
เฮ้ยไม่ต้องหัวเราะ
คิดว่าของตัวเองสะอาดมากก็เลยไม่ล้างอันนี้อันนี้เป็นเหตุผลจริงไหมครับ
เดี๋ยวค่อยอธิบายวันหน้า
อ่ะต่อข้อต่อไปข้อต่อไปข้อต่อไปครับ
ข้อต่อไปครับ
เมื่อกี้เผาเขาไว้เยอะเลยเรื่องอะไรนะ แสดงเป็นพ่อแสดงเป็นพ่อ
ใช่
อ๋อ
นะเล่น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 หนังใช่ไหมครับเล่น
ครับ
เรื่องนี้นะครับไม่จริงครับ เพราะว่าจริงๆแล้วแทนไม่ได้เล่นเป็นพ่อ
เล่นเป็นแม่
เล่นเป็น
แต่เล่นเป็น
ต่อไม่เลย
ทำไมนายดักมุกของเราเล่า เรื่องนี้แทนไม่ได้เป็นพ่อ เล่นเป็นคนที่ได้สุขสมกับแฟนของมาริโอครับ
อ๋อ
คือมาริโอต้องมาแย่งแฟนเขาไว้ง่ายเถอะ
เออ
อ๋อไอเรื่องที่เป็นเจ้าทางเหนืออะไรป่ะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ที่เป็นเล่นเป็นพระครับเขาเป็น
ครับ
อ่ะ
อ่ะต่อ
เรื่องเรื่องต่อไปี
ม อ่ะแฟนพันธุ์แท้
ไป
ครับอีกเรื่องหนึ่งนั่นคือเรื่องของแฟนพันธุ์แท้
ครับ
ก็จริงๆแล้วแทนเนี่ยเป็นเอ่อเป็นสุดยอดแฟนพันธุ์แท้จริงๆแต่ไม่ใช่เป็นสุดยอดแฟนพันธุ์แท้เรื่องขนมไทย
อืม
แต่เป็นสุดยอดแฟนพันธุ์แท้เบเกอรี่เบเกอรี่ก็ไม่ใช่ขนมอีกนะครับ หมายถึงว่าค่ายเพลงเบเกอรี่
เป็นค่ายเพลง อ่
อ๋อ
ของพี่บอยกฤษยพงศ์ครับ
า อืม
ก็อันนี้เป็นเรื่องจริงครับ
ครับ
เป็นเรื่องจริงถามไปถามอะไรไปรู้หมดทุกเรื่องเลยใช่ไหมครับ
รู้หมดครับ
ลองลองดูไหมลองดูไหม
ดูก็ได้ครับ
ลองดูไหม
อ่า
ลองถามดู
แฟนพันธุ์แท้เบเกอรี่ใครคิดคำถาม
อ่าลองครับ
คิดคำถาม
อัลบั้มแรกของ Modern Dog ชื่อว่าอัลบั้มอะไรครับ
Modern Dog
นี่
ถามชุดที่สองหรือชุดที่ชุด
เพลงแรกของ Triumph Kingdom ชุดที่สองหน้า A เพลงชื่อว่าอะไรครับ
อยู่นานๆอีกนิดนะ
อ่าชื่อจริงของนักร้องวงโซ After Six
จักรพล
ถูกต้อง
นามสกุล
ไม่จริง
อ่ะเฮ้ย
เอา
ชื่ออะไร อ่ะกินแล้วกินแล้วพี่ผิงปองชื่ออะไร
จักรพลชื่ออะไรอ่ะ
ผมเดี๋ยวคุณไปเอาแชมป์คืนด้วยนะ
จำไม่ได้ จำไม่ได้วันนี้ยาก
นั่นครับก็เป็นคนที่มีความรู้เรื่องนี้แบบรอบรู้
อ๋อ
จนกระทั่งวันนี้ผมรู้ว่าเขาไม่รู้เหมือนกันแล้วครับบางอย่าง
อ่ะต่อครับมีมี
เอางี้ เอาอีกอีกคำถามนะ
มีคำถามหนึ่งที่เขาบอก
พี่บอยเขียนเพลงเพลงแรกเพลงอะไรครับ
เพลงเกี่ยวกับหน้ากากเสือครับ
จริงปะ
จริงครับ
อันนี้เรื่องจริงเลยเหรอ
อันนี้เรื่องเรื่องจริงครับ
เกี่ยวกับหน้ากากเสือ
ใช่ครับตอนเด็กๆครั้งแรก
อ๋อ ใช่ใช่อันนี้ผมเคยได้ยินมาอยู่
อ่ะ
นะครับ
ต่อครับเมื่อกี้ที่ผมพูดไปว่าคัตโตะเป็นเกย์หรือเปล่า
มีอะไรไหมครับ คาโตะเป็นเกย์หรือเปล่า
อ่าคัตโตะเป็นเกย์หรือเปล่า
คือมีคนแอบถามผมบ่อย ผมก็ไม่รู้จะตอบยังไง
ผมไม่ได้เป็นเกย์ครับ แต่ผมเป็นไบครับ
ใช่
คนก็ยิ่งเชื่อกันใหญ่ นะครับ ไม่ได้เป็นครับ
ไม่ได้เป็นแล้วมีแฟนยังครับ
ถ้าเป็นเมื่อไหร่เดี๋ยวจะทวิตเตอร์บอกทุกคน เป็นแล้วนะ เอายามาให้กินด้วยอีกสองอาทิตย์จะได้หาย
ไม่ใช่โรคติดต่อ
ครับ
ก็จะมีมุกคลาสสิกอ่ะเล่นมุกนี้ไหม
ไม่เอา
ผมไม่ได้เป็นเกย์
เบื่อแล้วมุกนี้
อ่ะโอเคงั้นไม่งั้นไม่เล่นละ
เฮ้ยผมยังไม่ได้ยินผมยังไม่ได้ยินผมอยากฟังอ่ะอีกทีหนึ่ง
เออนั่นแหละเล่นไปละโอเค
เห็นไหม
ใครเล่นนะ
เล่นบ่อยแล้ว
อ่ะเราเปลี่ยนเปลี่ยนนะครับ
อ๋อผมเล่นคนเดียวกันผมเป็น
หมดเลยครับหมดครับ
หมดแล้วครับหมดแล้วครับ
หมด
ครับขอบคุณครับ
ครับเอาละแล้วก็พอหอมปากหอมคอแล้วกันสำหรับช่วงนี้นะครับแล้วก็เวทีเราย้ายมานี้อีกแล้วด้วยนะวันนี้ต้องขอบคุณด้วยในกิจกรรม
นะ
Happy Ring for You on Tour with Lipta นะครับซึ่งผู้สนับสนุนของเราเนี่ยที่พาลิปตามาพบปะกับพวกเราแบบใกล้ชิดแบบนี้มีอะไรบ้างครับคุณนุ
ครับผม ครับผมขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณ Happy แล้วก็ดีแท็กนะครับ
ครับผมแล้วก็ขอบคุณ Sony Music นะฮะ
ครับผมนะแล้วก็ขอบคุณเจ้าของสถานที่ด้วยนะครับร้านอาหารบรรยากาศเย็นๆนะครับร้านระเบียงศรีราชาครับ
ครับผมแล้วก็
และขอบคุณด้วย
สถานีวิทยุบูม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เอฟ เอ็ม นะครับกิจกรรมดีๆวันนี้นะฮะก็น้องๆทุกคนนะครับตอนนี้เดี๋ยวจะได้เวลารับประทานอาหารกันแล้ว
ครับผม ใช่ครับ
แล้วก็เดี๋ยวลิปตาก็จะเล่นเพลงให้เราฟังด้วย
นะต้องรับรับประทานอาหารพร้อมๆกันก่อน
รับประทานอาหารก่อนนะครับเดี๋ยว
อ่า ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับเราก็จะมาฟังเพลงเพราะๆกัน
ฟังเพลงเพราะๆจากพี่ๆลิปตากัน
ครับยังครับยังครับ
ขออยากเล่นแล้ว
อยากเล่นเลยเหรอครับ
เล่นเลยไหมครับ
จะรับประทานอาหารก่อนไหมครับ
กินกินแล้วฮะอยากเล่นแล้ว
อ๋อระหว่างเขาทานข้าว
งั้นงั้นพี่ๆเล่นจนกว่าผมจะกินกันอิ่มไหมครับ เล่นไปเรื่อย
ทั้งคืนนะแล้วรอเป็นคนกินช้าแน่นอนงานนี้
รู้สึกดีจริงๆนะ
อ่ะถ้าอย่างนั้นเล่นเลยใช่ไหมครับโอเค
เล่นเลยนะ โอเค
เล่นเลยงั้นขอเสียงปรบมือให้กับลิปตาครับ
ๆครับ